สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติ วันพฤหัสบดีที่ 22 มกราคม 2569 วันนี้ประเทศไทยตอนบน และภาคใต้ตอนบนจะมีอุณหภูมิลดลงกับมีลมแรง โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส ส่วนภาคเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบน อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส เนื่องจากมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่จากประเทศจีน ได้แผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้ว ในขณะที่ภาคกลางตอนล่างมีฝนบางแห่ง เนื่องจากมีลมตะวันออกพัดปกคลุม สำหรับภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังอ่อนที่พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามันมีกำลังแรงขึ้น คลื่นลมมีกำลังปานกลาง โดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร อ่าวไทยตอนบนและห่างฝั่งทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนจากแบบจำลองฝนวันที่ 22 ถึง 23 มกราคม บ่ายถึงเย็นวันที่ 22 มกราคม ภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกใกล้ทะเล ภาคกลางตอนล่าง มีเมฆมากขึ้นหรือฝนเล็กน้อย ภาคใต้มีเมฆมากขึ้นหรือมีฝนตก ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย เพชรบุรี ลงไปถึงนครศรีธรรมราช ฝั่งอันดามัน ระนอง ลงไปถึงกระบี่ ค่ำวันที่ 22 มกราคม เมฆฝนลดลง เหลือ ภาคใต้ สุราษฎร์ธานี พังงา ภูเก็ต หลังเที่ยงคืนถึงเช้าวันที่ 23 มกราคม มีเมฆฝนเล็กน้อยในทะเลอ่าวไทย บ่ายถึงเย็นวันที่ 23 มกราคม ภาคเหนือตอนบนมีเมฆฝนเล็กน้อย ภาคใต้มีเมฆมากหรือฝนตก นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ค่ำวันที่ 23 มกราคม เมฆฝนลดลง มีเล็กน้อยภาคใต้ตอนล่าง แบบจำลองนี้เป็นเพียงคาดการณ์ ไม่ได้แม่นยำ 100% ค่ะ
พยากรณ์อากาศ 15 วันข้างหน้า ระหว่างวันที่ 23 มกราคม ถึง 5 กุมภาพันธ์ 2569 ในช่วงวันที่ 23 ถึง 25 มกราคม ประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนจะมีอุณหภูมิลดลงกับมีลมแรง โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียส ส่วนภาคเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคใต้ตอนบน อุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส เนื่องจากมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่จากประเทศจีน แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ภาคใต้ตอนบน และทะเลจีนใต้ สำหรับภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามัน จะมีกำลังแรงขึ้นเป็นกำลังปานกลาง คลื่นลมแรงขึ้น โดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร อ่าวไทยตอนบน และห่างฝั่งทะเลอันดามัน คลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ไม่มีคำเตือนให้เรือเล็กงดออกจากฝั่งค่ะ จากนั้นวันที่ 26 ถึง 28 มกราคม ประเทศไทยตอนบน และภาคใต้ตอนบน มีอุณหภูมิสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส กับมีหมอกในตอนเช้า แต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว เนื่องจากมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน และทะเลจีนใต้มีกำลังอ่อนลง และช่วงปลายเดือน วันที่ 29 ถึง 31 มกราคม มวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงอีก อุณหภูมิสูงขึ้นอีก มรสุมเบาลง คลื่นลมเบาลง จากนั้นช่วงวันที่ 1 ถึง 5 กุมภาพันธ์ จะมีมวลอากาศเย็นอีกรอบแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน และภาคใต้ตอนบน อุณหภูมิลดลง และลมแรงและมรสุมแรงขึ้นอีกครั้งค่ะ การวิเคราะห์ข้อมูลข้างต้นได้จากแบบจำลอง ประกอบกับข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา ข้อมูลยังมีการเปลี่ยนแปลง ใช้เป็นแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจการติดตามสภาพอากาศค่ะ พยากรณ์อากาศวันนี้แยกแต่ละภาคจากกรมอุตุ วันที่ 22 มกราคม 2569 ภาคเหนือ อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส ทางด้านตะวันออกของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 12-18 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-33 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด และมีน้ำแข็งแข็งบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 4-14 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า กับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 14-19 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-31 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 8-14 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 16-20 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพและปริมณฑล อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส โดยมีฝนบางแห่ง ส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 18-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก อากาศเย็นในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส ทางตอนบนของภาค โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี อุณหภูมิต่ำสุด 19-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-33 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป
ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก อากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ